ถ้าใครที่ได้น้องมาในลักษณะแบบนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะทุกคน มันใช้ได้นะคะ มันใช้ได้ปกติเลย อุ้ยสีน่ารักจัง อย่าเอาตัวพับไปใส่ไว้ในตลับเด็ดขาดนะทุกคน สีมันจะไม่ติด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ MiiMay นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องสำอางอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของ blush on นั่นเองนะคะ และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกของเรานะคะ ที่จะได้ลองแบรนด์ LAGLACE นะ ตอนนี้ LAGLACE ก็คลอดคอลเลกชันใหม่มาแล้วค่ะทุกคน นั่นก็คือ blush น้ำตาลนั่นเอง นี่ อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่ของ LAGLACE นะคะ ก็จะเป็น blush นะคะ ซึ่งเขาจะออกมาเป็น 2 รุ่นนะคะ ก็คือ PH น้ำตาลนะคะ กับอีกอันนึงคือรุ่น cacao นะคะ แต่ว่าอันนั้นเราไม่ได้เอามา เพราะว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นน้ำตาลที่เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าแต่งหน้าสายฝออะไรเงี้ย ซึ่งเราแบบไม่ใช่โทนสายฝอเลย แบบไม่ได้แต่งหน้าโทนเลยอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้ใช้งานน้องบ่อยๆ ก็เลยเอามาเป็นอีกสีหนึ่งแทนนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Barbie Blush นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เลยจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างนะคะ ระหว่าง Barbie Blush กับ PH น้ำตาลนะคะ ว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไง มากันที่คอลเลกชันใหม่กันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น blush น้ำตาลนะคะ LAGLACE Choco Strawberry Milk Lip and Cheek PH Blush Your Shade นะคะ หรือเอาง่ายๆเลยก็คือ blush น้ำตาลนมชมพูอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ทุกคนเขาจะเปลี่ยนสีตามค่า pH ผิวของเรานะคะ สีที่ได้ทุกคนมันจะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่ก็อาจจะไม่แตกต่างกันมากหรอก เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจกันก่อนนะคะทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่เลยนะคะ เขามีเขียนด้วย เขียนว่าอะไรอะ This ready for testing เป็น blush น้ำตาล pH นะคะนี่ อันนี้ด้านข้างของเขานะคะ แล้วก็ด้านหลัง ถ้าหากว่าใครที่ได้เป็นไอน้ำแบบนี้อยู่บนเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ มันจะเกิดจากการแห้งของ oil นะคะ บนเนื้อผลิตภัณฑ์ เราสามารถใช้งานน้องได้ตามปกติเลยปลอดภัยกับผิวมากๆ แล้วก็เขาจะมีให้เราสแกน QR code นะคะ ถ้าใครที่ได้น้องมาในลักษณะแบบนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะทุกคน มันใช้ได้นะคะ มันใช้ได้ปกติเลย นี่นะคะ พับจิ๋ว กลิ่นช็อกโกแลตมาก เนื้อสัมผัสแรกคือมันมีความลื่น และนี่ก็คือสีที่ออกมาค่ะทุกคน เนื้อสัมผัสแรกอ่ะมันจะมีความลื่นเหมือนบาร์เหมือนเขาเรียกว่าไงอ่ะเนื้อสัมผัสมันลื่นๆอ่ะทุกคน นี่ อันนี้คือสีนะคะที่ออกมานะ มันมีความชมพูอมม่วงที่ไม่ถึงกับม่วงมาก นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นสีของ PH น้ำตาลนะคะ โอ้ แทบไปเยอะ <laughs> เดี๋ยวแอบแทบไปเยอะปะเนี่ย เดี๋ยว ใจเย็นๆค่อยๆเกลี่ย เฮ้ยแต่สีมันน่ารักจังเลยอะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสีของ PH น้ำตาลนะคะ อันนี้คือแอบแท็บไปเยอะอะแต่ไม่เป็นไร คิดซะว่าเรามาให้ทุกคนเห็นสีของ PH น้ำตาลกันชัดๆนะคะ แต่ว่าถ้าในชีวิตจริงอะทุกคนอย่าแท็บเยอะแบบนี้นะ <laughs> ต่อไปนะคะมากันที่ Barbie Blush นะคะ อันนี้จะเป็น Barbie Blush ที่ไม่ได้เปลี่ยนสีตามค่า pH ของเรานะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เขาจะแถมพับจิ๋วมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ พับคอลเลคชันใหม่อันนี้นะคะ มันจะมีความหนานิดนึง ส่วนอันนี้คอลเลคชันเก่ามันจะมีความบางอะไรเงี้ย ใช่ มันจะมีความแตกต่างนะคะ ระหว่างพับสองจิ๋วอันนี้ นี่ สีของน้องเขานะคะ อันนี้คือมันจะไม่ออกเป็นไอน้ำเหมือนตะกี้ เพราะว่ามันไม่ใช่ pH นะคะทุกคน มันจะเป็นบลัชที่เป็นเนื้อครีมแบบปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเรามา test สีน้องกัน อุ้ยมันจะมีความลื่นๆ อุ้ย ทุกคนเห็นปะ มันดูมีความฉ่ำ อุ้ย มันดูติดม่วงจังเลย บาร์บี้แบบสมชื่อเลยอะทุกคนมันบาร์บี้มาก ทุกคนมันบาร์บี้มากเลยอะทุกคนอันนี้คือสีของ Barbie Blush นะคะบาร์บี้มาก ซึ่ง texture แรกที่สัมผัสได้อะคือมันมีความครีมแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเนื้อครีมนะคะนี่ มันดูจะติดม่วง ติดม่วงเลยแบบติดม่วง แต่น่าจะไม่ม่วงขนาดนั้นหรอมั้ง แถมน้องนิดเดียวพอกลัว เยอะไปปะเนี่ย อ๋อพอเป็นเนื้อครีมแล้วรู้สึกว่า มันแอบเกลี่ย ยากกว่าตัว PH นิดนึง แต่มันก็เกลี่ยไปง่ายนะ อุ้ยสีน่ารักจัง ทุกคนสีน่ารักมาก ทุกคนเห็นความแตกต่างของระหว่างสองฝั่งนี้ไหมพอ PH อะมันจะมีความวาวๆเห็นปะส่วนครีมอะคือมันจะ matte เลย อันนี้เราว่าเหมาะกับเรามาก เพราะว่าเราเป็นสาวผิวมันไงทุกคน แต้มอีกนิดนึงก็ได้ <gasps> มันมีความบาร์บี้แบบบาร์บี้สมชื่ออะคือเนื้อครีมตะกี้อะมันจะมีติดม่วงใช่ปะแต่พอทาบนนี้อะมันไม่ได้ติดม่วงขนาดนั้นนะทุกคน นี่ อุ้ยน่ารักจัง ทุกคนมันน่ารักจังอ่ะ ทำไม finish ผิวมันออกมาแล้วมันดูน่ารักจัง คือสีมันยังเหลืออยู่เลยอะคือตัว Barbie Blush อะเวลาที่ใช้ทุกคนอย่า tap เยอะนะ ตอนนี้เราก็ทาน้องเสร็จไปทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ฝั่งนี้คือ PH Blush น้ำตาลนะคะ ส่วนฝั่งนี้คือ Barbie Blush นะคะ เป็นการลองแบรนด์LAGLACE ครั้งแรกที่แบบประทับใจมาก คือมันเป็นชมพูที่ถูกต้องทาแล้วแบบผิวมันขับขึ้นอะทุกคน มันดูเป็นชมพูที่แบบไม่โดดจนเกินไป เราสามารถที่จะแบบ adapt เพิ่มเติมได้อะไรเงี้ยสองสีนี้คือเป็นสองสีที่น่ารักมาก ถามว่ามันแตกต่างกันยังไง ส่วนตัวเรารู้สึกว่า PH น้ำตาลนะมันจะมีความวาวกว่า Barbie Blush นะคะ Barbie Blush มันจะมีความ matte กว่านิดนึงอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ feeling เราเนาะว่าแบบถ้าวันไหนอยากได้ความ matte อะไรเงี้ยก็ใช้ Barbie Blush แต่ถ้าหากว่าวันไหนอยากได้ความฉ่ำๆวาวๆอะไรเงี้ยก็ใช้ PH น้ำตาลนะคะนี่ PH น้ำตาลอันนี้นะคะเขาบอกว่ามันสามารถใช้ได้กับแก้มแล้วก็ปากด้วย เดี๋ยวจะมาลองกันนี่ เดี๋ยวจะลองกันนะคะ แต่เราว่ามันน่าจะแบบสีไม่เปลี่ยนแปลงมากหรอก แต่นี่เราทาลิปมาแล้วไง <laughs> อาจจะโดนหรือเปล่า ไม่ชัวร์เลยแฮะ ทุกคนสีน่ารักมาก อุ้ย พอทาเพิ่มแล้วอ่ะทุกคนดูดิ น่ารักเนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของคำเตือนนะคะ เราไม่รู้ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะสำหรับ blush นะคะ ถ้าหากว่าเราเปิดใช้งานน้องแล้วใช่ไหม ทางแบรนด์แนะนำว่าให้ใช้น้องให้หมดภายใน 12 เดือนนะคะ หรือว่าปีหนึ่งนั่นเอง หลังจากที่เปิดใช้งานน้องนะคะ แนะนำให้ปิดให้สนิททุกครั้งนะทุกคน ให้มันได้ยินเสียงแบบว่าเสียงแก๊กแบบเนี้ย เก็บไว้ในอุณหภูมิประมาณ 25 องศาอะไรเงี้ย เก็บไว้ในที่แบบว่าที่ไม่โดนแสงแดดมากอะไรเงี้ยทุกคน ในส่วนของ PH Blush อะทุกคนเขาจะแถมตัวพับมาให้ใช่ไหม หลังจากที่เราใช้งานน้องเสร็จอะทุกคนอย่าเอาตัวพับไปใส่ไว้ในตลับเด็ดขาดนะทุกคน ถ้าไม่อย่างนั้นอะตัวสีในพับอะเขาจะดูดไปกับพับอะไรเงี้ย แล้วหลังจากที่เราจะใช้งานครั้งต่อไปใช่ปะสีมันจะไม่ติด จะติดเป็นสีน้ำตาลแทน เพราะว่าสีมันโดนดูดไปกับพับหมดแล้วอะไรเงี้ย แนะนำว่าหลังจากที่ใช้งานน้องเสร็จแล้วนะคะ ให้ตั้งไว้บนนี้ก็ได้ แค่อย่าตั้งไว้ในตลับก็พอ ไม่งั้นสีมันจะดูดไปกับตัวพับนะคะ เราจะไม่ได้ใช้งานน้องเลยนะทุกคน ทุกคนอย่าลืมเด็ดขาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนก็ควรจะรู้ไว้เนาะตลับละ 289 นะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปเลยทุกคน เพราะเราก็สั่งในสินค้าออนไลน์เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอรีวิวกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่ามีส่วนไหนที่พูดผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะให้รีวิวตัวไหนอีก ทุกคนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ